สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้คุณแม่นำคลิปนี้มานำเสนอให้ชมนะคะ เป็นคลิปที่บันทึกไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็พาลิงน้อยแล้วก็พี่ๆเนี่ยไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กัน เป็นร้านเวียดนามนะคะ ซึ่งเป็นร้านประจำของพวกเราเองค่ะ เพราะคุณภาพดีมาก แล้วก็รสชาติของก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆเมืองไทยเลยค่ะ เวลาเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ขอถั่วป่นมา ได้อารมณ์มากเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันในคลิปนะคะ ว่าลิงน้อยของเรากินเก่งหรือเปล่า <laughs> นี่คุณพ่อมียกซดเลย กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ คุณพ่อไม่เคยใช้ช้อนค่ะ คุณพ่อใช้ตะเกียบแล้วก็ใช้ซดน้ำเอาแบบนี้ค่ะ <laughs> วันนี้ได้รับข่าวไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เล่าให้ฟังช่วงท้ายค่ะ
Oh, look at his face.
Look at Nina. Her worst accident was her burning her foot with a crooked needle. That must have hurt you.
Yeah, eat the tree.
Good boy.
Yeah, we're gonna eat our trees.
Yeah.
Yeah.
What's it?
Yeah.
I don't see.
Yeah.
Try like what? What is it?
Wow.
Yeah.
Yeah. Good boy.
But I'm all founded. Wait, I have an idea. Stay still, okay?
Oh.
อร่อยมากเลยค่ะ งงตัวเองว่ากินหมดชามได้ยังไง ที่คุณแม่เกริ่นไว้ตอนแรกใช่ไหมคะ ว่ามีข่าวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะว่าวันเนี้ยวันที่คุณแม่ทำคลิปเนี้ยนะคะ ก็คือช่วงเนี้ยคุณแม่ทำงานหนักมาก ถือว่าหนักเพราะว่านอนแค่วันละประมาณ 3-4 ชั่วโมงเองค่ะ เป็นเวลาหลายสัปดาห์มาต่อเนื่องละ เราก็เลยรู้สึกว่าตื่นเช้ามาวันนี้หอบเหนื่อยหายใจแบบติดๆขัดๆอะค่ะ พอคุณพ่อไปทำงาน คุณพ่อก็เท็กซ์กลับมาบอกว่าเพื่อนที่ทำงานเขาน่ะติดโควิด2คน คุณแม่ก็เลยตกใจนิดนึงล่ะค่ะว่าไอ้ที่เราหอบเหนื่อยนี่เป็นเพราะเรานอนน้อยหรือว่าเรา ก็เดี๋ยวจะต้องไปตรวจค่ะ แล้วถ้าได้ผลยังไงแล้วจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนะคะ ตอนนี้คือกังวลเรื่องเด็กๆมากกว่าค่ะ คนโตติดก็รักษากันไปเดี๋ยวก็หายเนาะ
Good. Where? Which one? Yeah, right there, huh?
ไม่เดินอย่างนั้นนะลูกมันเก่งอะ
All right, buddy. Come on in. Yeah. Do up your seat. Sit up a little bit. There we go. You're good.
Anybody who walks in water.
Oh, water.
Say what?
Here. Do your belt. Do your belt.
โอเค
There you go.
Nice.
Good job.
Say what?
What?
ขอบคุณครับ เมื่อกี้เขาหลับค่ะท่านผู้ชมก็พ่อเขาก็เลยปลุกขึ้นมาก็ถามเขาว่าไม่ต้องปลุกไหมเอาลูกไปนอนต่อที่นอนไหมพ่อบอกไม่อยากให้เพราะว่านี่6 โมงเย็นแล้วอะค่ะพ่อไม่อยากให้น้องหลับอีกทีตอนตีหนึ่งพ่อก็เลยอยากให้น้องตื่น แล้วพอเดินสโลสเลสโลสเลเข้าบ้านมา แล้วเขาบอกว่าเขา go bed <laughs> ก็นอนนอนตรงนี้เลยอ้าวตื่นเลย ไปไหนลูก อ๋อพี่เนธั่นถอดรองเท้าในบ้านไม่ได้ใช่ไหม kick ออกไปเลยเนาะ no shoe ใช่ไหมอ๋อพ่อไปช่วยพี่เนธั่นประกอบแทรมโพลีนเนาะมาท่านเข้ามาข้างในครับลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Suki. Happy birthday to you.
Blow it, Walton.
No, blow it, Mommy. Blow it, Mommy.
Walton, together. One, two, three.
Try again. Gotta get closer. Almost. Try again.
Try again.
One, two, three.
เย้ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ
I'm gonna eat cake.